เดี๋ยวเราต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนตัวบึ้งขอบคุณครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณนี้มีบึ้งนะครับ ก็มีจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบึ้งดำนะครับที่เราขุดได้นะครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณนี้มีบึ้งนะครับ ก็มีจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบึ้งดำนะครับที่เราขุดได้นะครับ ขอบคุณครับ เรามาขุดดูกันนะครับ นี่ครับก็ขุดตามรูเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณนี้มีบึ้งนะครับ ก็มีจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบึ้งดำนะครับที่เราขุดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาขุดดูกันนะครับ นี่ครับก็ขุดตามรูเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ตามรูเขาก็จะเป็นเยื่อเข้าไป ชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณนี้มีบึ้งนะครับ ก็มีจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบึ้งดำนะครับที่เราขุดได้นะครับ ตัวเขาก็จะออกสีดำนะครับ พวกคล้ายผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ ก็จะมีขนนะครับ ตามขาตามตัวเขานะครับ การขุดนะครับ การขุดนะครับ ตัวบึ้งดำนะครับ ซึ่งฟันหน้าของเขาก็จะฉีดพิษเข้าไปในตัวของเหยื่อนะครับทำให้เหยื่อมีอาการชักกระตุกนะครับและชา นะครับ นี่ก็คือบึ้งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เขาตายนะครับ เราจะใช้ไม้เขี่ย ตัวเขาก็จะออกสีดำนะครับ พวกคล้ายผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ ก็จะมีขน นะครับ ตามขาตามตัวเขานะครับ ฟันหน้าของเขา ก็จะฉีดพิษเข้าไปในตัวของเหยื่อนะครับทำให้เหยื่อมีอาการชักกระตุกนะครับและชา นะครับ นี่ก็คือบึ้งนะครับ การขุดนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ตัวบึ้งนะครับ บึ้งนะครับ บึ้งตัวเป็นๆนะครับ ก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ ฟันหน้าของเขา ก็จะฉีดพิษเข้าไปในตัวของเหยื่อนะครับทำให้เหยื่อมีอาการชักกระตุกนะครับและชา นะครับ นี่ก็คือบึ้งนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเราก็ตัด ด้ามเสียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาขุดรูบึ้งดำดูนะครับ เราจะดูว่ารูนี้จะมีบึ้งดำอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ รูก็ค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวเขาหรือเปล่านะครับ บึ้งดำนะครับ บึ้งดำ บึ้งดำนะครับ บึ้งดำ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ตัวบึ้งนะครับ บึ้งนะครับ บึ้งตัวเป็นๆนะครับ ก็ตัวฟันหน้าของเขา ก็จะฉีดพิษเข้าไปในตัวของเหยื่อนะครับทำให้เหยื่อมีอาการชักกระตุกนะครับและชา นะครับ นี่ก็คือบึ้งนะ เดี๋ยวเราต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนตัวบึ้ง เดี๋ยวเรามาขุดดูกันนะครับ นี่ครับก็ขุดตามรูเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินตามหาดูบึ้ง ตัวอื่นๆกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับตอนนี้นะครับเราก็ตัด ด้ามเสียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาขุดรูบึ้งดำดูนะครับ เราจะดูว่ารูนี้จะมีบึ้งดำอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ บึ้งดำนะครับ บึ้งดำ ตัวบึ้ง บึ้งดำนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราเจอตัวบึ้งเขาแล้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา รูก็ค่อนข้างเจ็บ เราต้องขุดด้วยความระมัดระวังนะครับ เราอย่าไปใช้มือล้วงนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนเขี้ยวของตัวบึ้งนะครับ เดี๋ยวจะโดนพิษของเขานะครับ เราต้องขุดด้วยความระมัดระวังนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นฟันนะครับ ฟันของบึ้งนะครับ ก็จะมีเขี้ยว ชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณนี้มีบึ้งนะครับ ก็มีจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบึ้งดำนะครับ ที่เราขุดได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามหาดูบึ้ง ตัวอื่นๆกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับสองเขี้ยวนะครับ ก็จะมีส่วนที่โผล่ออกมานะครับ เอาไว้แทง พวกเหยื่อเขานะครับ แทงแล้วก็เขาจะฉีดพิษเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่คือ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามหาดูบึ้ง ตัวอื่นๆกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ด้านในนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้เขาตายนะครับ เราจะใช้ไม้เขี่ยใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ การขุดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามหาดูบึ้ง ตัวอื่นๆกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ด้านในนะครับ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ อยู่ด้านหน้านะครับสองเขี้ยวนะครับ ก็จะมีส่วนที่โผล่ออกมานะครับ เอาไว้แทง พวกเหยื่อเขานะครับ แทงแล้วก็เขาจะฉีดพิษเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่คือ เดี๋ยวเราต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไปโดนตัวบึ้ง นะครับตามรูเขาก็จะเป็นเยื่อเข้าไป ตอนนี้เราเจอตัวบึ้งเขาแล้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะเอานะครับ เดี๋ยวจะทำให้เขาตายนะครับ เราจะใช้ไม้เขี่ยเราต้องขุดด้วยความระมัดระวังนะครับเราอย่าไปใช้มือล้วงนะครับเดี๋ยวจะไปโดนเขี้ยวของตัวบึ้งนะครับเดี๋ยวจะโดนพิษของเขานะครับ เราต้องขุดด้วยความระมัดระวังนะครับ การขุดนะครับ ตัวเขาก็จะออกสีดำนะครับพวกคล้ายผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับก็จะมีขน นะครับตามขาตามตัวเขานะครับ